ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับ Parm Pamalee8 อีกครั้งนึงนะคะ วันนี้ก็มากันแบบหน้าสดอีกแล้วนะคะ แล้วตอนนี้ก็คือฝนตกที่ระยองฝนตก แต่คิดว่าทั่วประเทศไทยน่าจะฝนตก เพราะว่าเหมือนพายุฤดูร้อนเข้าอะไรอย่างนี้นะคะ ตั้งแต่เช้ามืดเลยจนถึงตอนนี้ก็10โมงกว่าๆแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะ ทุกคนเห็นรูปปกแล้วเนาะว่าวันนี้ปามจะมารีวิวของจากแบรนด์ laglace นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์ที่ ฮิตฮอตมากในสื่อออนไลน์นะคะ เขาเป็นแบรนด์ที่แบบ ทำเมคอัพนะคะ ตอนนี้เหมือนทำเมคอัพเป็นหลักเนาะคะตอนแรกเขาแบรนด์เขาเริ่มมาจากกันแดด แต่ปัจจุบันน่าจะไม่มีกันแดดแล้ว ก็จะเป็นแบบคอนซีลเลอร์ตัวดังของเขา blush สีชมพูของเขา blush ดำเยอะแยะมากมาย วันนี้เขาออกสิ่งใหม่ก็คือคุชชั่นนั่นเองนะคะ เราก็เลยสอยมา 1 ตลับนะจ๊ะชวิงอันนี้คือ laglace ค่ะ Starry Majesty Glow Cushion นั่นเองนะคะ สีที่ปามซื้อมาคือ 01 ค่ะ Warm Vanilla ก็คือแบบดูบล็อกเกอร์หลาย ๆ ท่านยูทูบเบอร์หรือว่าแบบ TikToker ก็คือเราคิดว่าสีน่าจะเหมาะสำหรับเราน่าจะไปในทางคุณตู่ซาวติส เราก็เลยสอยสีเดียวกับคุณตู่มานั่นเองนะคะ ซึ่งเขามีหลายสีมาก ซึ่งมันดีมาก ๆ เลย เพราะว่าสาวไทยก็มีหลายเฉดอะนะคะ กล่องเนี่ยสวยนะ เป็นแบบว่าสี เขาเรียกว่าอะไรเทาๆ ฟ้าๆ หน่อย แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นแบบสแตมป์ขึ้นมาแบบว่านูนๆ ขึ้นมา กล่องหรูดูดีมีสกุลรุนชาติราคา 389 บาท มีขนาดคือ 12 ml นะใช่ไหม มีขนาดคือ 12 กรัมนั่นเองนะคะ ก็ ถือว่าโอเค แต่ข้อเสียอย่างหนึ่งข้อสังเกตดีกว่าไม่ข้อเสีย คือเขาไม่มีกันแดดมาให้ แต่ว่าก็โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยหน้าปามใช้กันแดดอยู่แล้วนะคะ อ่ะ เรามาดูแพคเกจจิ้งของจริง นี่เลยชวิงมันจะเข้ากับสีเล็บดิฉันมาก ๆ เลย ซึ่งนิ้วชี้มันไอ้นี่ไปแล้วอ่ะ ด้านนี้นะคะ สวยมากเธอ ซึ่งจริงๆอ่ะตลับแบบนี้เกาหลีเขาทำมาแล้ว แต่ว่า laglace ก็มาเล่นความนูนๆ ความแบบ แบรนด์ laglace อะไรนูนๆ ซึ่งมันสวยนะเธอ ฉันรู้สึกว่าตลับเนี่ยมันก็สวยแล้วก็แบบคุ้มค่าที่จะซื้อ คือยกขึ้นมาแล้วมันดีอะนะคะ ด้านในก็จะเจอกับกระจกแล้วก็พับนะคะ ซึ่งพับดีมากเธอ พับเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ แล้วก็ไอ้ตรงนี้ดีมากที่แต้มเนี่ยดีมากเลยนะคะ สีเบอร์01จะเป็นประมาณนี้ถ้าดูจากตลับอ่ะซูมกันนิดนึงเดี๋ยวจะสวอชให้ดูนะคะ หน้าปาล์มนะคะ ต้องบอกก่อนเป็นคนผิวผสมค่อนไปทางแห้งนะคะ ช่วงนี้ก็จะ มีมันบ้างแต่ก็ไม่ได้เยอะนะคะ ผสมค่อนแห้งหรือว่าผิวขาดน้ำนะคะอ่ะเบอร์01เดี๋ยวเราก็จะสวอชให้ดูกดดึงๆลงไปแล้วก็ปาด สีประมาณนี้ปาล์มสำหรับตัวปาล์มมันเหมือนจะขาวกว่าใบหน้าไปสักนิดนึงนะคะ แต่ว่าพอเกลี่ยแล้วมันโอเคมากค่ะ มันไม่มีกลิ่นนะคะ เดี๋ยวมันจะลงที่หน้าไปเลยนะคะ ตรงนี้เขาจะมีสักๆให้เรามาแต้มแบบว่า เนื้ออะไรเงี้ยแต่ว่าปาล์มไม่ค่ะตบลงที่หน้าเลยนะคะหนึ่งพัม ฟาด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 ลงไป สีโทนเหลืองดีเลยค่ะสำหรับเบอร์ 01 นะคะ มันก็จะมีความสว่างกว่าใบหน้าปาล์มนิดนึงค่ะ แต่ว่ามันรู้สึกว่าพอระหว่างวันมันจะพอดี เพราะว่าปาล์มเป็นคนถึงว่าจะเป็นคนผิวแห้งก็จริง แต่ว่าเป็นคนที่เขาเรียกว่าไงดีเหงื่อออกเยอะระหว่างวัน มันก็จะเรียกว่า oxidize อ่ะไม่ได้เชิง drop เพราะ drop บางทีมันหน้าเหลือง เรียกว่ามันจะกลืนเข้าสู่ผิวดีกว่านะคะสัมผัสแรกที่ลงนะคะ จะรู้สึกว่าเบาและบางค่ะ เบาบาง ปกปิดแบบเขาเรียกว่าไงน้อยนะคะ น้อยจนถึงแบบพอกลางๆได้อยู่นะคะ คือตัวแบรนด์เนี่ยเขาก็ไม่ได้เคลมเรื่องแบบเขาเรียกว่าไงการปกปิดคุมมันกันน้ำกันเหงื่ออะไรขนาดนั้นน่ะ คือปาล์มเอาตามชื่อของเขาเลยคือ glow cushion มันก็ต้องให้ความ glow อยู่แล้วนะคะ ซึ่งปาล์มว่ามันเหมาะสำหรับคนที่ผิวแห้งอย่างปาล์ม ก็เห็นคนรีวิวหลาย ๆ คนอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่า เขาเรียกว่าไงอ่ะ คนที่ผิวมันอ่ะหน้าหยือหน้าหยาอะไรเงี้ย แต่ส่วนตัวปาล์มใช้แล้วชอบด้วยความที่เป็นคนผิวแห้งเนี่ย ผิวสวยมาก ยอมรับเลยว่าผิวสวยมากแกดูดิ คือวันนี้แสงมันอึมครึมหน่อยนะ คือแบบพยายามเปิดหน้าต่างแล้ว แต่ว่ามันได้แค่นี้ เนี่ยผิวมันสวยมากเธอ และสำหรับตัวปาล์มที่ไม่ได้มีร่องรอยอารยธรรมบนใบหน้าอะไรมากมาย ก็คือถือว่าปกปิดได้โอเคนะคะ ปาล์มมีแค่กระอะค่ะ กระเบาๆ แล้วก็รอยคล้ำใต้ตาที่หนักหน่วงนิดนึง แล้วก็ ริ้วรอยใต้ตาอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยผิวมันสวยมาก มันเล่นแสงมาก แล้วปาล์มชอบมากๆเลยเธอ คือ ระหว่างวันอะไม่หยือไม่หยาสำหรับคนที่ผิวแห้ง เข้าใจปะ <laughs> เธอต้องเป็นคนผิวแห้งนะ หรือว่าผิวผสมค่อนแห้งนะ ถึงจะใช้ได้อะตัวเนี้ย แต่ถ้าเธอเป็นคนผิวมันผสมค่อนมันอะไรอย่างเงี้ย หรือกระทั่งผิวปกติอะปามยังมองว่าตัวเนี้ย ไม่ได้ตอบโจทย์ขนาดนั้น ฉะนั้นจะต้องมี primer ไหม หรือว่าแป้งผสมรองพื้นอัดลงไป แป้งฝุ่นที่คุมมันอะไรเงี้ย เธอจะมาพึ่ง cushion glow cushion ที่เขาบอกว่า glow แต่ว่าไม่อยากหยือไม่อยากหยาไม่ได้ในอากาศไทยแลนด์ 40 กว่าองศาแบบนี้ไม่ได้ glow cushion ไม่เหมาะสำหรับคนผิวมันนะจ๊ะ แล้วมันเนี่ยบางคนก็มันชิบหายเลยโอ้โห มันก็กว่านี้ก็คือเต้นออกนอกโลกไปแล้ว คือมันมาก ในส่วนของผิวแห้งอย่างเรานั้นดิฉันนั้น ปลื้มต้องบอกเลยว่าปลื้มรู้สึกว่าซื้อมาแล้วคือตอนแรกมันจะดีหรือว่ามันจะดีหรือว่ามันจะโอเคไหมอะไรเงี้ย เราไม่เชื่อบล็อกเกอร์คนไหนกันเลยนะเราแค่เทียบสีกับคุณตู่ซาวติดเท่านั้นว่าสีฉันน่าจะไปในทิศทางเดียวกันกับคุณเขา ดิฉันก็เลยสอยมานะคะจาก TikTok ได้โค้ดส่วนลด20 บาทมั้ง <laughs> ก็เอาเถอะรีบกดมาได้รีบกดก่อนเป็นการตบเข้าผิวแกผิวสวยมากเลยอะดูดิ แต่มันก็จะขาวอะนะทำไมในกล้องมันดูขาวแต่ว่าในตรงนี้มันไม่ขาวอะหรือยังไงหรือมันมีไฟหรือยังไงตอนนี้เป็นเวลาน่าจะ10 โมงนิดๆเนี่ยนะเกือบ11 โมงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันจะอยู่กับคุชชั่นตัวนี้ไปจนถึงประมาณดึกๆเลยก็ได้เนาะทุ่มสองทุ่มไม่รู้เดี๋ยวดูก่อนแต่ว่า 2-3 วันที่ใช้มาคือดิฉันเนี่ยยิงยาว8 ชั่วโมง9 ชั่วโมงหรือว่า10 ชั่วโมงแล้วมันก็ยังอยู่นะย้ำอีกทีเดี๋ยวต้องบอกพูดกันก่อนว่าปาล์มเป็นคนผิวแห้งนะใครเป็นคนผิวมันปาล์มขีดเส้นใต้เลยว่าผิวมันจะต้องมี primer เพิ่มเติมนะ บอกตั้งแต่ตอนนี้ที่ยังไม่สรุปเลยเพราะว่าใช้มาแล้ว 2-3 วันนะคะโอเคเดี๋ยวปาล์มจะไปแต่งหน้าทำอะไร นู่นนี่นั่นโน่นอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวมาคุยสรุปให้ฟังอีกทีนึงแต่ว่านะตอนนี้คือผิวชอบมาก ผิวสวยมาก love
ตอนนี้เป็นเวลา 4 ทุ่มกว่าแล้วนะคะ หลังจากที่เราใช้คุชชั่นของ laglace เบอร์ 01 อย่างที่บอกไปนะคะ ปาเป็นคนผิวผสมค่อนแห้ง ผิวแห้ง ผิวขาดน้ำนะคะ ก็เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลย นี่คือหน้าใกล้ๆ no filter นะคะ ปาล์มเซตแป้งด้วย Whole Life ดอกไม้ เดี๋ยวให้ดูก่อน ปาล์มเซตแป้งนะคะด้วย Whole Life ดอกไม้อันนี้นะคะ ใช้ดีมาก มันจะเบลอรูขุมขนแหละแต่ว่ารอบเดียวเดี๋ยวให้ ดูผิวเนาะฝั่งนี้ก่อนฝั่งซ้ายมือนะคะ ก็จะมีตกร่องริ้วรอยใต้ตาเป็นเรื่องปกติค่ะ หน้าผากปกติมาก ไม่มีแบบร่องๆหรือขุยๆนะคะ ส่วน ข้างจมูกก็คือมีคราบๆหน่อยอะไรประมาณเนี้ย ส่วนคางก็โอเคไม่เป็นขุยแต่ว่าฝั่งเนี้ย หลุดอย่างเห็นได้ชัดนะเห็นปะความหลุดแล้วก็คราบ ริ้วรอยใต้ตา ตกร่องนะคะ คือเราเป็นคนผิวแห้งอะ ตัวนี้เหมาะสำหรับคนผิวแห้งจริงๆ ผิวมันปามดูรีวิวใน TikTok ทุกๆคนบอกว่าหยือหยาคราบขุยสำหรับคนที่ผิวมันน่ะแต่ส่วนตัวน่ะชอบเพราะว่าเป็นคนผิวแห้งฉะนั้นก็คือใช้มาหลายครั้งแล้วอะครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ 3-4 แล้ว ค่อนข้างปลื้มอ่ะมันชอบมันรู้สึกว่าผิวมันกำลังดีมันกำลังสวยแล้วมันก็ติดทนหน้าสำหรับตัวปาล์มคือ 6-8 ชั่วโมงคือตอนนี้เป็น 4 ทุ่มนะเราแต่งหน้าตั้งแต่ 10:30ก็คืออาตี 12 ชั่วโมงมันยังอยู่ติดทนอยู่เลยอะแต่ว่าวันนี้เนี่ยมันเขาเรียกว่าไงดีอะมันฝนตกด้วยค่ะอากาศมันเย็นก็เลยแบบไม่ได้เยิ้มย้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ต้องสรุปเลยอะว่าอันนี้เหมาะสำหรับคนที่ผิวผสมค่อนแห้ง ผิวแห้ง ผิวขาดน้ำเท่านั้น คนผิวมันไม่เหมาะ ไม่เหมาะอย่างยิ่งยวดปตบกคนไหนบอกเหมาะแปลว่าไม่เหมาะอ่ะ ไปดูรีวิวใน TikTok สำหรับคนที่ผิวมันก็แล้วกันนะคะ ปามจะขอพูดในกรณีที่เป็นคนผิวแห้งก็คือ ใช้แล้วชอบ ใช้แล้วปลื้ม เพราะว่าผิวสวยติดทนสบายหน้า love มาก คือแบบเป็น cushion ที่แบบ ใช้ บ่อยแน่ในช่วงนี้ แต่ข้อเสียคือเขาไม่มีกันแดด อยาก SPF สัก 15 ก็ยังดี อันนี้ไม่มีกันแดดเลยนะคะ แล้วก็ราคาถือว่าโอเค 389 บาท ได้ packaging ที่สวย เนื้อโอเคมากๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่รู้ว่าคนอื่นเขาจะรู้สึกยังไงเหมือนแบบ บางคนเขาก็เอาไปเหมือนเปรียบเทียบกับ Rom&nd นะคะ ที่มันจะเป็นตลับคล้ายๆแบบเนี้ย ก็แต่ว่าเราไม่มี Rom&nd นะ ก็ใคร อยากซื้อก็ซื้อเอาจริงราคาดี packaging ก็สวยอะไรเงี้ย แต่ว่าไม่เหมาะสำหรับคนผิวมันนะปามว่าผิวมันจะต้องมี primer เพิ่มเติมไหมอะไรเงี้ย ประมาณนี้ แล้วก็เซตเป็นแป้งฝุ่นคุมมันอะไรเงี้ย เห็นมีบางคนบอกว่าลองเปลี่ยนพับไหม ลองใช้เป็นฟองน้ำไหมจะได้ไม่เป็นคราบเป็นขุย ทำไมเราต้องไปสรรหาอุปกรณ์อื่นเพื่อมาใช้เครื่องสำอางเพียงอย่างเดียวอะในเมื่อเขามีพับ cushion ให้แล้วปามดูรีวิวของคนอื่นที่เขาเป็นคนหน้ามัน ฉะนั้นอะไรที่มันต้องเยอะแยะอะมันไม่ควร cushion มันเป็นสิ่งที่ควรจบ ในตลับเดียว เพราะว่ามันมีพับมาให้แล้ว จะต้องไปขวนขวายซื้อพับใหม่ เปลี่ยนเป็นใช้ spatula ไหมฟองน้ำอื่นๆมันก็ไม่ควรอะเนาะ ฉะนั้นคนผิวมันมันต้องมีวิธีในการใช้ แต่ว่าปั๊มก็ไม่รู้ว่าวิธีในการใช้มันเป็นยังไง เพราะว่าโดยส่วนตัวเป็นคนผิวแห้งนะคะ ผิวแห้งอย่างที่ฉันซื้อเลยชอบแน่นอนปลื้มแน่นอนนะคะ โอเค วันนี้ลาทุกคนไปก่อนแล้ว เดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้วนะคะ ก็4 ทุ่มกว่าแล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ เจอกันใหม่ EP หน้า วันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณมากค่ะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ